้ายออยู่ั่หิยมาไอ้เี้ยัเไวบเลยอัพแลกอยู่ไหมอัพาไงวะไอ้ออกุ่ลงปุมหัวนี่ขเปลี่ยนเลยไอ้ปปัเปี่ยน่อยมา้องี้ไอ้กไปันนู่นเรียนเไป มันนักอยู่แล้วใช่อะไรนะเฮ่อมันเอไปเปนั่งขางบนจะอยู่โมันมาทำไมเนี่ยมันได้ไล้อยู่ค่ะคนเดิม

ra chứ à. đi Đi ra rồi bia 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 con đi thôi đi bay chơi quay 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 đi đến đến đây rồi đến đây rồi ชาเชิงเซาชาเชิงเซาจะมันยิกไก่แนี้นะครับเราอยู่ที่ชาเชิงเซาโอ้โหจงเไม้ไปไทยที่ชนบอลลี่ดี๋อาว้ดีเอาไว้บอลต้ิดากปอกต้ด้วยเดี๋ยวเดี๋เดี๋ยวเดี๋ยว <gas> เรารจะกินอะไรไีเ้ยต้องไปเด็พั<ต> <ườ apostles>